รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโชคใหญ่เงินทับตัวครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
สองห้าหกสี่
อืม
นะใครที่มีโชคใหญ่เงินทับตัวนี้นะ
อืม
ถ้าสายเสี่ยงโชค
ฟังชื่อก็รู้แล้ว
ครับ
ท่านรู้ปุ๊บว่ามีลัคนาตัวเองอยู่ในรายการนี้
อืม
โอ้โห
ไปจัดเต็มได้เลย
แน่นอน
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ไม่มีบ้านไม่มีรถ ไม่รู้จะขายอะไร
<laughs> โอ้โหมุกละแบงค์เออนี่นะฉะนั้นแต่ก็เพลาๆกันนะไม่ต้องไปขายนะอันนี้ก็พูดเอามันนะเออคืออย่างนี้รายการเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมเนี่ยนะถ้าเป็นสายเสี่ยงโชค
อืม
ถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นสายตัวเลขนะสายค้นหาเลขทั่วประเทศอะไร
ครับ
ชอบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะ เออพอมาเจอรายการเราปุ๊บท่านต้องไปดูที่ช่องนะ
อืม อืม
แล้วกดที่ playlist แล้วมันจะมีหมวดโชคลาภ
อืม
นะดูอย่างนี้นะตรงหมวดโชคลาภมันจะมีสี่รายการให้ท่านดูแล้ววิธีดูมันต้องดูเรียงสี่รายการนะ
อืม ค่ะ ไม่ใช่ดูรายการเดียวได้ไหมอาจารย์
นะ ไม่ได้เพราะว่าแต่ละรายการเนี่ยเขาจะมีเนื้อหาคนละแบบรายการที่หนึ่งอะไรครับแบงค์
ครับ รายการแรกนะครับ วิเคราะห์ดวงดาวครับ
เออเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ครับ เป็นรายการที่นำตัวเลขจากดวงดาวมาวิเคราะห์เป็นตัวเลขครับ
อ่าว่าวันที่หนึ่งและสิบหกมันจะส่งกำลังด้วยตัวเลขไหน
ค่ะ อืม
ส่งกำลัง
อ่าอย่างนี้เลยนะส่งกำลังด้วยตัวเลขไหนเสร็จแล้วจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาไว้ให้
ครับ
ยังไม่พอนะ
นะ
องศาด้วยชัดเจนเลย
อ่ามีองศาบอกแล้วก็มีเลขนำทางให้ด้วย
อืม อืม
อืม
ครบเลยนี่เห็นไหมสายเสี่ยงโชคท่านต้องดูอย่างนี้ฉะนั้นจากคนที่ไม่เคยเข้าวงการ
อืม
ก็จะรู้ว่าอ๋อลัคนาเรามันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
เสร็จแล้วมันมีเลขอะไรเอาไว้ใช้
ค่ะ
อืม
และก็มีเลขสรุปให้นี่นี่สำหรับคนเข้าวงการ
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บต้องไปดูรายการที่สองรายการอะไรครับ
ค่ะ วงล้อเสี่ยงทายค่ะอันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะวงล้อเสี่ยงทายเนี่ย
อ่าวงล้อเสียงทาย
เพราะว่าเลขมาจากไหน
อ่า
จากวิเคราะห์ดวงดาวนะคะ
อ่า คือสำหรับสำหรับคนที่ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆ
เอ่อ
ก็ซื้อเลขตามรายการเลยเพราะเขาจับชุดไว้ให้แล้ว
จับชุดนะคะ
อือฮึ
ก็จะเป็นเลขที่ทั้งสามท่านนะที่ชอบเลือกมาแล้วก็เราหมุนอีกสองท่านก็คือหมุนอีกสองรอบนะคะ
เออ อืม
ก็คือจากวิเคราะห์ดวงดาวแล้วก็เลขที่เราสุ่มมานะคะ
อืม เออเนี่ยแล้วก็ออกมาเรียกว่าตั้งแต่ทำรายการมาเข้าทุกงวด
อืม
แน่นอน
นี่เข้าทุกงวดนะเดี๋ยวจะหาว่าคุย
<chuckles> ค่ะ
นี่แต่ขอคุยหน่อยนะเพราะอาจารย์ก็ภูมิใจเหมือนกันนะ
อืม
ทำมาเป็นปีๆมันก็เข้าทุกงวดนะแปลกดีเออ
ไม่อย่างรอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์
วิชามันเป็นอย่างนี้อืม
คือเลขมันเหลือน้อยนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะซื้อง่าย
เออนะ อ้าว
อืม
รายการที่สาม
อืม
ก็คือรายการนี้นี่เอง
ค่ะ
ครับ
โชคใหญ่เงินทับตัว
มาดูว่าลัคนาเราจะใหญ่แค่ไหนจะทับตัวไหมเงินทับตัว
อ่า เออ
อ่า
ไหม
เออเนี่ยนะถ้ามีลัคนาอยู่ในนี้
อืม อืม
ก็ไปจัดเต็มได้เลยและรายการที่สี่อะไรครับแบงค์
ครับ รายการที่สี่ครับ เปิดเลขฝันให้โชคครับ
อ่า
อันนี้สำหรับคนที่ฝันดี
อ่าฝันบ่อย
ดวงดีแล้ว วิเคราะห์แล้ว เอาวงล้อเรียบร้อยแล้วสุดท้ายฝันดีไหมอ่า
เออ เออ อ่าฝันมาแล้วก็ตีเป็นตัวเลขใช้ได้
ค่ะ
ฉะนั้นสายเสี่ยงโชคท่านต้องดูสี่รายการทำไว้ให้ครบแล้วนะครับ
จะดูแค่อันเดียวไม่ได้นะคะ นั่นคือการต่อจิ๊กซอว์ให้มันครบ
อืม โอ้ถูกต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ
นะคะเออ ถ้าดูแค่อันเดียวอ้าวขาดไปสาม
อืม แล้วเดี๋ยวบางคนบอกต่อทุกรายการแล้วแต่ไม่เห็นถูกสักที
อันนี้ก็ต้องแบบว่า อย่า เขาบอกว่าคนที่มีดวงเนี่ยนะ
<laughs> เออ
หรือว่าคนดวงดีจะต้องสร้างบารมีควบคู่ไปด้วยนะคะ
เออ เออมันต้องสร้างบุญตัวเองด้วยเราถึงจะได้ใช้อ่ะเรามีบุญพอที่จะรับเงินยี่สิบล้านหรือยัง
อืม ใช่
เรามีบุญพอที่จะรับเงินหกล้านหรือยังอะไรอย่างนี้เราต้องบอกตัวเองนะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่สำคัญเลยลัคนาที่ท่านคิดว่าท่านลัคนานั้นน่ะนะ
ไปตรวจที่ไหน
มันถูกหรือยังเถอะเออมันตรวจกับผมหรือเปล่าหรือ
อืม
มีบางคน
ไปดูค่ายอื่น
มีบางคนนะ อย่างสมมติว่าแบงค์เกิดเดือนตุลา
อืม
ใช่
อืม
ฉันน่ะตุล
เอออย่างนี้
เออ
ฉันตุล
ไม่ใช่นะ
อะไรเงี้ย
จริงๆผมมาพิจิก
เอออย่างนี้ไม่ใช่นะ
อืม แต่จริงๆไม่ใช่นะคะใช่
เออ
ลัค ราศีของคุณคือตุล แต่ลัคนาคุณไม่ใช่ตุลอืม
เออ เออมันต้องดูแบบผูกลัคนา
ค่ะ
แล้วถึงจะมาดูรายการของเราในช่องเนี่ยผมใช้ลัคนาหมดเลยมันถึงจะถูกต้องนะ
อืม ค่ะ อ่ะ
อ้าวในเดือนพฤษภานี้
จะดูซิว่ามีกี่ลัคนานะคะ
แปดลัคนาที่จะเป็นคนที่มีโชคใหญ่เงินทับตัว
เยอะนะจ๊ะ
โอ้โหเยอะไหม
ใน สิบสอง ลัคนามีคัดมาอยู่ที่
เออ
แปด ลัคนา
เพราะว่าเหตุนี้มันเกิดจากการที่ดาวพระพฤหัสย้ายนะ
อืม
ดาวพฤหัสเป็นประธานสุภาพพอโยกไปปึ้งปุ๊บโอ้โหคนดวงดีเพิ่มเพียบเออเนี่ยนะ
สิบสองราศีนี่ปั่นป่วนแบบว่าต้องแบบโยกต้องย้ายตรงนั้น
เออ อ้าวเราจะบอกทุกลัคนานะครับแต่จะบอกแปดลัคนาที่เขามีโชคตลอดทั้งเดือนก่อนนะคำว่าโชคใหญ่เงินทั้งตัวเนี่ยเรามีเงื่อนไขคือครึ่งแรกครึ่งหลังมันต้องได้ทั้งสองครึ่ง
เลยนะ อืม อ่ะเดี๋ยวอธิบายครึ่ง
ครับ
เออ
แรกครึ่งหลังก่อน ครึ่งแรกครึ่งหลัง หนึ่งเดือนมี สามสิบ วัน
เออ
อ่ะอาจจะมี สามสิบเอ็ดบ้าง
เออ
ให้เราบอกว่าครึ่งแรกก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า
เออหนึ่ง
อืม
นั่นคือครึ่งแรก
ถึงสิบห้าเรียกว่าครึ่งแรก
ค่ะ
เพราะสายเสี่ยงโชคเขารู้ดีว่าเขาไม่ได้รอแค่หนึ่งกับสิบหกนะ
อืม
เขาเสี่ยงได้ทุกวัน
ก็คือคุณสามารถมีโชคได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า
เออ เออฉะนั้นนี้เขาสายเสี่ยงโชคเขารู้ดีบางท่านเพิ่งเข้าวงการงง
ค่ะ อืม
ว่าเฮ้ยเขาซื้ออะไรกันอ่ะโอ้เขามีหมดอ่ะซื้อทุกวินาทียังได้เลยนะทุกหนึ่งนาทีก็มีเออเขาเรียกหยอดหลุมใช่ไหมหยอดหลุมหยอดหลุมอย่างนี้
อ่าอย่าลืมนะคะ เหมือนขนมครกไหมอาจารย์
เออประมาณอย่างนั้นนะอาจารย์ไปดูโอ้โหเล่นออกทุกห้านาทีเลยเหรอเนี่ยเออมันขนาดนั้นเลยนะ
อ่าแล้วก็ครึ่งหลังนะคะให้นับตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้วกันเนาะ
อ่า
ครับ
อืม
ประมาณนี้นะฉะนั้นถ้าใครเข้าเงื่อนไขครึ่งหน้าครึ่งหลังท่านก็จะเป็นคนที่โชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือน
อืม
ค่ะอ่ะแล้ว
ปีใหม่ศักราชใหม่ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งเคราะห์กรรม หมดทุกข์หมดโศก จุดเทียนชัยมงคลเสริมชะตาพลิกชีวิต ให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนา เป็นความมงคลรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ชุดเทียนชัยรุ่นบารมีบูรพาจารย์ สามความมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกหลายวาระ หนึ่ง เทียนชัยดิถีสุภมงคล ทำจากขี้ผึ้งแท้ ฝังแผ่นยัน ณมั่งคั่งดูดซับรับโชค ไส้เทียนได้ผ่านพิธีเสาห้า เสามหาอุด เสาเทพฤทธิ์ เสามหาเวท เรียบร้อยแล้ว สอง แผ่นตะกรุดมหายันเศรษฐีเรียกทรัพย์รับโชค เข้าพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง ใช้พกติดตัวเจรจาการค้า เซ็นสัญญา โชคลาภ ค้าขายเรียกทรัพย์ สาม แผ่นทองบูชาดวงชะตา ณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ จานตัวเลขดาวนพเคราะห์ในวันที่จุติเกิดของแต่ละท่าน พร้อมฤกษ์มงคลจุดเทียน มนต์คาถาสวดเสริมชะตา จุดความมงคลเปลี่ยนชีวิต บูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเพียง หนึ่งร้อย ชุด หมดแล้วหมดเลย ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ขนาดแรกเลยค่ะอาจารย์
อันนี้ต้องสุ่มไหมครับอาจารย์
สุ่มดีไหมสุ่ม
อืม
สุ่มก็ดีนะ
ดีกว่า
ครับ
สุ่มแล้วแบงค์ต้องคอยติ๊กด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะลืม
เดี๋ยวเราจะได้
<laughs> อาจารย์
เออให้แบงค์เป็นคนติ๊กดีกว่าเอออ่าเริ่มเลยแบงค์
โอเคครับ ลัคนาแรกครับลัคนาสถิตมีนครับผม
อ่า
อืม
มีนเอ
อ่า
แบงค์อยากรู้มีนใช่ไหม
อ มีนเนี่ยนะเขาเรียกว่าสองครึ่งอยู่แล้วนะมีนมีสองครึ่ง
ผมจะติ๊กยังไงเลย
สองครึ่งก็คือทั้งเดือน
เออ
อืม
สองครึ่งทั้งเดือนนะถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ไปดูสี่รายการแล้วกัน
อ่า
อ่า
นะอามีนสองครึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
มีนสองครึ่งเลย อ่าต่อไปครับแบงค์
ต่อไปครับมังกรครับผม
มังกรก็สองครึ่งนะ
อ่า
ทั้งเดือนนะคะ
มังกรนี่โดดเด่นมากเลย
มีโชคทั้งเดือนก็คือสามารถแบบว่าเสี่ยงโชคได้นะคะ
เออ ดาวพระพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงิน
อืม
นะฉะนั้นชาวมังกรนะใครอยากลงทุนท่านไปต่อได้ด้วยนะ
อืม อืม
อ่าบอกไว้เลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องโชคโชคก็หมายถึงโอกาสด้วยนะ การเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงทำอะไรก็ได้เสี่ยงทำธุรกิจก็ได้เออเสี่ยงหุ้นก็ได้เสี่ยงทำธุรกิจส่วนตัวเสี่ยงทำอะไรเพิ่มได้หมดเลยนะเออมังกรนี่ก็สองครึ่งนะ
หุ้นได้ไหม อืม อืม ค่ะ
ครับ
อ่าต่อไปครับ
ต่อมาครับสิงห์ครับผม
สามนะ สิงห์
อ่า
อ่าลัคนาสิงห์เนี่ยก็อิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่เล็งดวงชะตา
อืม
เป็นประธานสุภเคราะห์เล็งดวงชะตาฉะนั้น ท่านมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จด้วยและสิงห์นี่เขาเป็นหนึ่งในคนดวงดีเกรดเอด้วยนะเออเนี่ยอ่ะ
ค่ะโอ้ยแอบเห็นแว็บธนูนิดหน่อย
สองครึ่งสองครึ่งสองครึ่งอ้าว
อ่าสองครึ่งนะต่อมานะครับเมษครับผม
ต่อไป
ค่ะ
เมษอ่าติ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวจะลืมกันเมษอันนี้เราพูดคนที่สองครึ่งอยู่นะ
ครับ
โชคใหญ่เงินทับตัวนะคะ
อ่าโชคใหญ่สองครึ่งนะ
อืม
คนที่ยังไม่อยู่ตรงกลุ่มแปด แปดลัคนานี้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รอก่อน
เราพูดถึงคนที่สามารถเอ่อมีโชคได้ทั้งเดือนค่ะ
มีโชคตลอดทั้งเดือนเออตลอดทั้งเดือนผมใช้คำว่าตลอดทั้งเดือน
ค่ะ อืม
คือเรียกว่าเมษเนี่ยนะโดดเด่น
ดวงดี
ดาวพระพฤหัสไปอยู่ในภพลาภะลาภะก็หมายถึงลาภหมายถึงโชคนะ
อืม
แล้วก็ลิงก์ไปถึงกับ การเงินของตัวเรา
สามารถก็คือ
ดีทุกด้าน
เป็นพูดถึงการไปกู้ยืมไปกู้ยืมได้ไหมคะอาจารย์ไป
อืม ได้หมดเลย จะไปกู้ก็ผ่าน
บัตรเครดิตอะไรคือผ่านหมดเลย
จะไป คำนายหน้าก็ผ่าน
อืม
จะไปยืมเงินก็ผ่านจะไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคได้หมดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโชคใหญ่
โอ้เรียกว่า
อ่า
นะ
มีโชค
อ่า
ทุกๆด้าน
ดีมากดีมากอ้าวต่อไปครับแบงค์
ครับ ต่อมาครับกุมครับผม
กุม
อ่า
อ่านี่ก็โอ้โหสุดยอดคนดวงดีต้องเรียกอย่างนี้อาจารย์ยกให้กุมนะตั้งแต่ดาวพระพฤหัสย้ายเนี่ยอาจารย์ยกให้กุมเป็นสุดยอดคนดวงดีแห่งปี
ครับ
ในปีนี้
โอ้
เอ่อปีนี้
ตั้งแต่ต้นปี
นะ
อืม
เรียกว่าจะได้บ้านได้รถได้แต่งงานได้ครอบครัวโอ้ยการเงินดีทุกด้านนะดีทุกด้านอ่าต่อไป
ครับ อ่าต่อมาครับพฤษภครับผม
พฤษภอ่าติ๊กให้ด้วยครับเอ่อพฤษภนะ
ปึ๊บ
เออพฤษภก็โอ้โหนะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่วุ่นหน่อย นะแต่ดีทุกด้านไงมันจะวุ่นไงเออ
วุ่นแต่ได้เงินอืม
อืม
งานชุกงานชุกเงินเยอะเอออย่างนี้
อืม
งานเยอะยิ่งวุ่น
เลยงานชุกเงินเยอะ
เหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ เออเหนื่อยแล้วรวยอ่า
อืม
ครับต่อมาครับ
ต่อไป หมดหรือยัง
กรกฎครับผม
กรกฎ สาม สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมเจ็ดแล้วอีกอีกหนึ่งนะ
อีกอีกหนึ่งนะคะ
อ่า
เอากรกฎก็เป็นหนึ่งในโชคใหญ่เงินทับตัวนะใครที่ลัคนาสถิตกรกฎและเป็นสายเสี่ยงโชค ท่านก็เตรียมตัวเลยได้เลย
อืม
เนื่องจากว่ามีดาวไปประชุมรวมกันอยู่ที่ภพลาภะ
ครับ
ลาภะก็คือหมายถึงโชคลาภอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เงินสร้างงานงานสร้างเงิน
อืม
บางคนเล่นหวยเป็นอาชีพ ก็ถือว่ามีมีงานด้านหวย เ
อ่า
อันเนี้ยคนที่อยู่ในวงการนี้อาจารย์ต้องมาเช็ครายการเรา
ออ เออ
อย่าพลาดสักรายการเลยนะคะ
เออ คนในวงการนะสายเสี่ยงโชคนี่ต้องมาดูรายการเรา
อืม
เพราะประสบความสำเร็จกันเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ตลอดหนึ่งปีหกสามที่ผ่านมานี่โอ้โหผมช่วยให้คนมีเงินหลักล้าน
อืม
หลายหลายร้อยคนดีกว่า
บางคนแบบหน้าชื่นตาบาน
เออ
บางคนมาหาเราครั้งแรกนี่แบบ
แฮปปี้มาก
เศร้ามาก
ถูกกันทีหลักล้านอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออนะ อ้าวลัคนาสุดท้าย
สุดท้ายครับ กันครับผม
อ้าวโหอาจารย์ติดโผเขาด้วย
กันติดด้วย
โอ
เหรอเนี่ย
้
แบงค์ติดวะเนี่ยอ่ะแบงค์ไม่ติด
ธนูหลุด
ไม่ติด
อ้าว
นะคะธนู
ครับ
ธนูก็ไม่ติดอ่ะมีอาจารย์ติดคนเดียว โอ้โหเดือนพฤษภา
ธนูหลุดนะคะ งั้นแสดงว่าธนูนี่ต้องใจชื้น
อ้าว
ครึ่งไหนเดี๋ยวค่อยดูกัน
ไปทำบุญเยอะๆเออ เดี๋ยวครึ่งไหน
ๆมองมองชำเลืองมองคนอื่น
อ้าวกันนะครับ ชาวลัคนาสถิตกันเนี่ยได้อิทธิพลของดาวพระเกตมากุมลัคนาด้วยนะครับ พอดาวพระเกตกุมลัคนาเนี่ย ใครที่อธิษฐานจิตเก่งๆนะ ไปสวดมนต์คาถา
สายมูใช่ไหมอาจารย์
สวดปักษามันตรา
อ๋อ บางท่านได้ไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมสวด
อ้าวนี่แหละนี่แหละ นี่นะสวดกันดีๆแล้วกันในเดือนนี้ชาวกันนะ โดดเด่นมากพระเกตกุมลัคนา ท่านจะได้เงินจากโลกทิพย์
อืม ค่ะ
นะ ได้โชคได้ลาภได้เงินจากสัญญาเดิมสัญญาเก่า โอ้โห แฮปปี้มากนะ
อืม
อันนี้ก็ครบ แปด ลัคนาที่จะเป็นคนโชคใหญ่เงินทับตัวตลอดทั้งเดือน ไหนแบงค์สรุปอีกที
ครับ
มีลัคนาอะไรบ้างอีกที
ก็จะมีเมษครับผม แล้วก็พฤษภครับผมกรกฎ
อ่า อ่า
สิงห์ กัน
อ่า
มังกร กุมมีน
ค่ะทั้งหมดแปดนะคะ
เออโอ้เป็นชุดเว้ยเป็นชุด อ้าว
ทุกปัญหามีทางออก ดูดวง วางฤกษ์มงคล แก้ไขเบอร์โทร ออกแบบลายเซ็นเงินล้าน ออกแบบโลโก้กิจการ ตั้งชื่อกิจการ แก้ไขชื่อสกุลตั้งต้นตระกูล ปรับแก้เลขบ้าน เลขรถ พิธีกรรมมงคลต่างๆ รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ที่เหลือเป็นยังไง
อย่าเสียใจนะคะที่เหลือ
อ่ามา มาฟังที่เหลือ
อย่าเสียใจ
เมถุนจะมีครึ่งแรก
ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า ค่ะ
ครึ่งหลังท่านก็ซื้อ
น้อยๆลงหน่อย
น้อยๆอ่า
อืม
อย่าไปซื้อแรงๆเออ
ดึงไว้ก่อนได้ไหมไม่ได้อีกเนาะ
ก็ไม่ได้สิเออ
ไม่ได้เออ
ดึงไว้มันก็จะเสียไง ตุล
ตุลก็
ตุลก็จะเป็นครึ่งหลังเอ้ยไม่ใช่
อืม
ครึ่งแรก
ครึ่งแรก
หนึ่งถึงสิบห้าค่ะ
เออ ครึ่งหลังไม่มี นะ พิจิก นะ พิจิกก็ มีครึ่งหลัง
ครึ่งหลัง
เออ
สิบหกถึงสามเอ็ดอืม
เออ นะ
โอ้ยธนูนี่น่าน้อยใจจริงๆนะ
ธนู โบทั้งเดือน
<laughs> พฤษภาไม่ต้องเสี่ยงแล้ว
กินไข่ เอ
ค่ะ ดูคนอื่นนะคะ
อ พฤษภาเก็บเงินไว้กินข้าว
เดี๋ยวเราต้องเกาะคนอื่นก่อน
โอเคไหม เก็บเงินไว้กินข้าว
อืม อืม
นะ ไม่ใช่ว่าเราไปทุ่มซื้อเสี่ยงแล้วก็กินมาม่ากันอะไรกันนะ
ซื้อสักแค่ใบเดียวพอนะคะธน
เออธนูนะ
ู
ชาวธนู อ่ะ ครบทุกลัคนา
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโชคใหญ่เงินทับตัวที่เรามีเงื่อนไขคือต้องดีตลอดทั้งเดือน
อืม
ดีสองครึ่ง
อืม
นะ ใครเป็นสายเสี่ยงโชคจะเสี่ยงของรัฐบาล
อืม
หรือจะไปเสี่ยงแบบทุกห้านาที
เอาที่สะดวกนะคะเออ
เอาตามความชอบนะ
ค่ะ
ไปต่างประเทศ
เออ ไปต่างประเทศก็มีนะ
อืม
ไปออกกำลังกายก็มีนะ ไปเสี่ยง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เกี่ยวกับพืชผลก็มี
อันนี้คือความหวังของสำหรับทุกท่านที่ต้องการแบบว่าตรงนี้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเออ
อืม อยากรวยทางลัด
อยากจะแบบมีเงินแบบ
เอาง่ายๆอ่ะ
ไว้ทำบุญไงอาจารย์
เออโอ้ยน้อย
อืม
คงอยากรวยทางลัดมากกว่า
ส่วนใหญ่
เออ
เปย์ให้ตัวเองก่อน
เออ ไปให้ตัวเองก่อน ทิ้งลงเหวก่อนเลยนะ
ค่ะเหมือนที่อาจารย์เคยพูดนะคะ เวลาที่เรามีโชคแล้ว
อืม
หรือว่าเรามีโชคลาภ
เออ
หรือจะถูกเท่าไหร่ อย่าลืมแบ่งเงินเป็นสี่ส่วน
อืม สี่ส่วนเออ
มีคนถามมาเยอะมากว่าสี่ส่วนแบ่งอย่างไรอ
อ่ะเล่าสิเป็นยังไงมั่ง
ครับ
ืม
อย่างแรกครับ
ค่ะ
ใช้หนี้เก่าครับผม
ค่ะใช้หนี้เก่า
อ่าใช้หนี้เก่าในความหมายก็คือ เราต้องเลี้ยงดูบิดามารดา
ครับ
อืม
ตั้งแต่เราเกิดมาเปรียบเสมือนว่าบิดามารดาเนี่ย เขาเลี้ยงดูเราเราติดหนี้เขา
อือฮึ
อืม
อ่า
พอเรามีเงินปุ๊บ เราก็ต้องใช้หนี้เก่า
อันนี้คืออย่างที่
ค่ะ
โอเคไหม
หนึ่ง แล้วอย่างที่สองคืออะไรครับพี่หน่อย
อ่า อย่างที่สอง
ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็
ให้เขากู้
ให้เขากู้
อืม
นะ
นะคะ
คำว่าให้เขากู้เป็นยังไง สมมุติเนี่ย เราอายุกันขนาดนี้แล้ว เรามีลูก เรามีลูกน้อง เรามีบริวาร
ครับ
เราก็ต้องเลี้ยงดูลูกน้องและบริวาร เปรียบเสมือนการให้เขากู้ไปก่อน
ไม่ใช่ปล่อยเงินกู้
อ่า จะปล่อยก็ได้
อ่า
ได้เหมือนกัน เออ เราให้เขาหรือจะปล่อยเงินกู้
ครับ
หรือจะให้ฟรีได้หมด
อ๋อ
นะ พอเขาติดหนี้เรา เขาก็จะมีโอกาสกลับมาใช้คืนเราในอนาคต อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
และสามก็คือ
ฝังลงดิน
อ่า ฝังลงดิน
เอาไปฝังเลย ได้มาสามแสน
อ่า
ไม่ใช่ฝังจริงๆนะฮะ <chuckles>
<laughs> ในความหมายนี่ก็คือเป็นการสร้างอริยทรัพย์ คือเป็นการทำบุญในพระพุทธศาสนานี่แหละ
อืม
ท่านจะทำหมวดทานก็ได้นะ ทำทาน ทานก็มีสามแบบเนี่ย ท่านก็จะทำวัตถุทาน จะบำรุงศาสนสถาน
ได้หมดเลย
จะทำอะไรก็ได้หมดนะ นี่ก็คือเป็นการทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านจะ เอ่อ ปฏิบัติสมาธิ หรือช่วยทำหนังสือสวดมนต์หรือจะอะไร
ได้หมดเลยนะคะทั้งหมด
คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับบุญในพุทธศาสนา
อืม
ท่านทำได้หมดเนี่ย
อืม
ความหมายของฝังลงดิน
อืม
และอันสุดท้ายคือ
ทิ้งลงเหว
เอ่อทิ้งลงเหวก็เปรียบเสมือนว่าเราใช้จ่ายกับตัวเราเนี่ย
อืม
ตลอดมาโตกันขนาดนี้ หมดเงินไปหลายสิบล้าน
หมดกับข้าวไปกี่กระสอบแล้ว
เออมันหมดเห็นไหม มันหมดไปเปล่าๆ หมดไปเปล่าๆนะ
เออ เนี่ยเขาเปรียบเหมือนทิ้งลงเหว
กินข้าวแล้วมาอึ
อืม
ทำความดีคุ้มค่าข้าวหรือยัง
กินข้าวไม่เคยอิ่ม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะมันกินตลอดเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ทิ้งลงไปทิ้งลงไปก็หายไปหายไปหายไป
ครับ
เออเป็นอย่างนี้
เอามาใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้นะอาจารย์
อ่านี่ก็คือเรียกว่าเป็นการแบ่งเงินสี่ส่วนนะถ้าท่านเอ่อถูกมีโชคมีลาภแล้ว
อืม อืม
อย่าลืมต้องแบ่งเงินเป็นสี่ส่วนแล้วเงินมันจะต่อเงินนะพอท่านทำอย่างนี้ปุ๊บทำสร้างอริยทรัพย์ไปตลอด
อืม
เงินมันจะฟูกลับมาจะกลับมาแบบอัตโนมัติด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะคะบางท่านที่แบบทำไมเขาถูกบ่อยจังอะ
อืม อืม
เจ็ดแปดงวดเพราะอะไร
เขาเป็นอย่างนี้
ก็เพราะเขาทำแบบนี้ตลอดทุกครั้งที่เขาได้เงินมานะคะ
อืม อ่า นะ ฉะนั้นสายเสี่ยงโชคทั้งหลายก็อย่าลืมและใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนคำว่าติดตามเป็นติดตามแล้วนะครับแล้วพอมีรูปกระดิ่งขึ้นกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆอย่างนี้มันก็จะเตือนท่านได้เลยถ้าก็ดูได้เลยและถ้าอยากพูดคุยกับผมมาสนทนากันนะครับที่กลุ่ม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไลน์ Square คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ท่านกดปุ่มเข้ามาได้เลยกดลิงก์นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยก่อนก่อนวันแห่งความหวังเราก็จะคุยกันเรื่องความฝันเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรโอ้ยคุยกันสนุกสนาน
ครับ
นะแล้วก็คุยเรื่องศาสตร์ลี้ลับคุยหลายๆอย่างนะคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงนะผมไม่ได้สร้างกลุ่มเพื่อดูดวงให้โอเคไหมครับดูดวงมันมีดูดวงฟรีอยู่แล้วทุกวันเสาร์ สิบโมงถึงเที่ยงและทุกวันศุกร์ก็มาสนทนากันได้นะครับ สามโมงถึงหกโมงข้อมูลต่างๆจะอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม ดอท เน็ต ท่านไปหาข้อมูลกันได้
ครับและทาง Facebook นะครับจะมีสองเพจครับก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็เพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมมากดติดตามกันด้วยครับ
ค่ะ ฝากช่องอีกช่องหนึ่งอาจารย์นะนี่เป็นช่องธรรมะนะคะ
ครับ
อยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะ
อืม
จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับธรรมะล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย
อืม
เพราะตอนนี้จะห้าร้อยท่านแล้ว
โอ
ฝากไปกดคนละคลิกหนึ่ง
้ งานบุญทั้งนั้น
นะอืม งานบุญนะคะ
บทสวดมนต์
มีครบ
สวดแบบไหนมีโชคมีลาภสวดยังไงให้ได้เงินไหลมาเทมา
ค่ะ สายมูห้ามพลาดนะคะ
มีหมดเลย ไปกดติดตามช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ